มาอีกหนึ่งกล่อง ส้ม นี่ซื้อ อยากกินก็ซื้อ ส้ม นี่อะไร เปิดดู นี่อะไรเอ่ย เปิด อุ้ย นั่งก่อน ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ ฉีกตรงนี้ กรีด แดด ยังไม่สุก แก่ แก่เปลือกก็จะดำๆ ลูกไม่ใหญ่ ลูกเล็ก แก่เปลือกก็จะดำๆ อุ๊ย ลูกนี้จะเสียนะเนี่ย นี่นิ่มเลย อุ๊ย ลูกใหญ่นี่สุก ฮะ เปลือกนิ่ม ลูกใหญ่นี่สุก ลูกใหญ่นี่สุกนิ่ม เดี๋ยวเอาลูกใหญ่ออกก่อน นี่ ลูกใหญ่นี่สุก นี่ยัง อุ้ย คลุกคลัก มือก็หนักไปด้วย มือก็หนัก อันนี้ก็ใกล้เนี่ย ลูกนี้ก็จะใกล้สุก ลูกใหญ่ ได้ลูกใหญ่มา นี่ยัง นี่ยัง นี่เขียวอยู่ อุ้ย ลูกตุบตับ นี่ ลูกนี้จะสุก ลูกนี้จะสุก นี่ก็ลูกนี้ อุ้ย อันนี้จับนิ่มเลยเนี่ย ตรงนี้บุ่มเลย นิ่มเลยเนี่ย ยุบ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  สุก สุกก่อน อือ <laughs> อือ อือ สุกก็กินก่อนนะ นี่สุก อันนี้ลูกมีสุกอยู่ลูกหนึ่ง อันนี้จัด สุกก็จะหม่ำก่อน เดี๋ยวไปดูขนม นี่จะผัดไส้หวาน ไม่เยอะ อันนี้จะผัดไส้หวาน เค็ม คนผัดก็ผัดตากแดด ขนมเข่งเสร็จแล้วขนมเข่ง เสร็จเป็นหนึ่งอย่างแล้วขนมเข่งอันนี้ทำไส้ขนมเทียน ทำอย่างละนิดอย่างละหน่อย ผัดอีกนานเนี่ยนะมันร้อนนะน้อย อันนี้เป็นมะขามแกะแล้ว
หลังตรุษจีนมันจะถูกอีกเปล่ามัน 60ก็ยังดี
ไม่รู้สิ เออ นี่มะขาม
ตั้งนานแล้วแหละแต่แกะไม่ทัน
ไม่ได้ช่วยแกะ อันนี้จะเป็นมะขามแกะแล้ว
มันก็คิดเยอะก็ขี้เกียจเป็น